สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบพวกเราห้องซ่อนติ่งนะคะ
ห้องซ่อนติ่ง
ซึ่งวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วเนาะกับการทำ reaction ค่ะ ซึ่งวันนี้วงที่เราจะมาทำ reaction กันนั่นก็คือวง CIX นั่นเองกับเพลง
ซี ไอ เอ็กซ์
สี่ห้าแปด หรือว่าเพลง สี่ร้อยห้าสิบแปด อะไรสักอย่างนะคะทุกคนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าชื่อเพลงมันอ่านว่าอะไรแล้วมันมีชื่อเพลงเกาหลีอีกหรือเปล่านะคะ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทำ
อ่า
reaction กันว่าเพลงนี้มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน แค่ผมก็ตายแล้วป่ะ
โอ้หล่อชิบหายเลยเหี้ย
น้องแค่อะ แล้วน้องไว้ผมยาวอ่ะแม่ Oh gosh
ว้าว โอ้ยก็ไม่ได้
อุ้ยเปิด เอ็ม วี มาก็แบบ Oh my god อุ้ย
อุ้ย
Hyunsuk อ่ะใช่ไหมทุกคนใช่ Hyunsuk ปะคือเราก็ไม่ใช่แบบ อุ้ย
อุ้ย ดีทุกคนเลยอ่ะ
อุ้ยแรงมาก
อุ้ยผีเสื้อ
อุ้ยอันนี้ใช่ Yonghee ไหมทุกคนอุ้ยน่ารักมาก โอ้ โอ้ อุ้ย อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้ว
โอ้ เพลงดีอยู่นะ
โอ้ถอดเสื้อมาเลยเหรอ
เกินไปหรือเปล่า
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ my god อุ้ยจังหวะหายใจ อุ้ยเพลงดีอ่ะ โอ้โอ้
อุ้ย เพลงได้อยู่
อุ้ยเกินไปปะเนี่ย
feel แบบเทพบุตรหรือซาตานใดๆอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยข้างหลังมีแบบ
โอ้ เบรกแดนนอ อุ้ย อุ้ย
น้องแฮเล่นกันทำไมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ คนนี้ชื่อ Bx ใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่า oh my god เท่มาก
พอหนุ่มมากับไฟ
อุ้ย กรามเขาคือแบบ
ชัดมาก
อู้ อู้
โอ้ โห อุ้ยสวยมาก
พูดไปไหมอ่ะ เอ็ม วี คือแบบ
เกินไปมากอ่ะ สวยมาก ดูเหมือนไม่
เกินไปไหมอ่ะ
ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่แบบ ว้าวมากอ่ะ
เด็กเอาอยู่
โอ้
member เอาอยู่มาก
โอ้ โอ้ โห
My God
เพชร
My God
โอ้
โอ้ยมันเป็น feel เมืองอะไรสักอย่างอ่ะ ลัทธิอะไรเงี้ยเหรอ หรืออะไรอ่ะ
เทวดาปะเนี่ย
โอ้ อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าครบห้าป่าวะ อุ้ยอะไรอ่ะ feel แบบรูปปั้นตัวแทนหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ คือ story เอ็ม วี นี้ของ CIX มันดูแบบแอบมี feel แบบเล่นลายใหญ่อยู่นะ
เออ
ดูมี feel แบบเทพมีความสตาร์หรือไม่ก็เทพประยุทธ์ เทพบุตรอะไรสักอย่างเออ feel เทพบุตร
เออ เดี๋ยว แต่เพลงนี้ดีนะฟังแบบเป็น
อืม
feel แบบเรื่อยๆเลยอืม
ใช่ เอาจริงนี่ก็แบบดู เอ็ม วี ซะส่วนใหญ่แล้วก็กรี๊ดเยอะจนแทบ <laughs> ไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้ฟังเพลงสักเท่าไหร่แต่มันจะมีบางท่อนที่พอได้ยินบ้างเรารู้สึกว่าเออมันก็ด
เออไม่ได้โฟกัสเออ เอีอฮุกก็คือดีเลยแหละ
ใช่หลังฮุกมันก็แบบมันก็ดีด้วยทุกคนแล้วแบบท่อนแรปของ
เออ
พี Bx ก็คือกราวใจมากความสั่งการใดๆนะคะทุกคน
อืม อืมมากับไฟ
แล้วก็ เอ็ม วี
อืม
เรารู้สึกว่าแบบ เอ็ม วี นี้มันดูไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
เอ็ม วี คือโล่งๆมาก background แบบทึบๆไม่มีอะไรเลยแต่คือแบบ CIX ก็คือเอาอยู่อ่ะ
เอาอยู่
คือแบบ เอ็ม วี มันไม่ต้องมีอะไรมากแต่คือแบบมันดูน้อยแต่มากเรียบแต่ก็
ก็ ก็คือ
high fashion อ่ะ
เออก็คือตัว CIX ก็คือแบบดึงดูดสายตาไปเลยก็คือไม่ได้โฟกัส
จริง เออ
อีอะไรข้างนอกมากอะไรเงี้ย
ใช่ มันมันเล่าเรื่องด้วยตัวแบบ member เองโดยที่ไม่ต้องใช้
เออ
prop หรือว่าฉากมาช่วยในการเล่าเรื่อง ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากแล้วแบบ
อืม
เอ็ม วี มันถ่ายทอดออกมาดีมาก เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรตลอดเวลาว่าอุ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
อืม
อย่างเปิดมาก็คือแบบน้อง Hyunsuk ก็คือมีปีกสีขาวใช่ไหมแล้วใน
อืม
เอ็ม วี ก็คือแบบมีทั้งปีกสีขาวกับปีกสีดำอีก
อ๋อ
คืออะไรอ่ะอินหยางการต่อสู้หรืออะไรสักอย่าง ซึ่งมันแบบรู้สึกว่าโอ เอ็ม วี นี้มันมี story ที่แบบน่าสนใจอยู่มากๆเลยทุกคนเพราะว่ามันแบบให้ feel เหมือนเทพหรืออะไรสักอย่างอะเนาะ
อืม
เอออย่างตอนเจาะอันนั้นคือแบบคือสวยมาก
เหมือนแบบ มันเป็นเหมือนไป
เหมือนเมืองเหมือนสวรรค์หรืออะไรสักอย่างอ่ะโอ้ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าลัทธิอะไรสักอย่างแต่คือแบบพอดูแล้วมันอุ้ยมันดูเป็นแบบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างอ่ะซึ่ง
เออ อ๋ออ๋อใช่ใช่
มันแบบแอบเก๋ตรงนี้คือ story มันแบบแปลกใหม่ดี
แต่ position ในการยืนก็คือแบบแปลกๆอยู่นะ ฝั่งนี้คือสองคนฝั่งนี้คือสามคนแต่แบบ คนอีกคนหนึ่งอ่ะก็คืออยู่มันมีเว้นแบบแปลกๆอ่ะ
โอ้เว้นแปลกๆคือไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับไอ้พวกปีกไหมหรือเขาจะแบ่งแบบแบบสองฝั่งนี้เป็นสีขาวอีกสองคนนี้เป็นสีดำส่วนอีกคนที่แบบอยู่ใกล้ๆกับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ่า เออเนาะ อืม คือเทาๆเหรอ
อาจจะแบบ อาจจะเทาๆหรือว่าอาจจะเป็นหนอนหรืออะไรสักอย่างหรืออะไรหรือเปล่าเราไม่รู้
อ๋อ
story ของวงเขาแต่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่า
ใช่
เอ็ม วี คือแบบเก๋อะแล้วแบบเหมือนมันจะมีฉากมันเป็นสนามมวยด้วยปะเหมือนเต้นมันไหมแบบคล้ายๆแบบมวยอะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนเป็น
อันนั้นอะ
อ๋อที่ว่าเต้นรวมกันใช่ป่ะ
เออ ใช่คือยังไงต่อสู้หรือยังไงนะคะทุกคนอันนี้ก็ต้องแบบรอดูหรือว่าใครที่รู้
อืม
story ของวงหรือว่า story ของ เอ็ม วี นี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้เพราะว่าเหมือ่นเหมือนตอนเพลง
ใช
Wave อันนั้นก็มี story เหมือนแบบน้องๆกำลังไปที่เกาะอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าอะไรสักอย่างคือเราก็ลืมแล้วเพราะว่ามันนานมากๆแล้วนะคะทุกคนซึ่งใน
อ่า
เอ็ม วี ของ CIX ก็จะมีแบบว่า story อยู่ในทุกๆ เอ็ม วี เลยนะคะทุกคนถ้าเกิดใครแบบติดตามแบบวงนี้น่าจะเป็นอีกวงหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสนุกในการแบบ
อืม
ตามเลยอะเพราะว่า story เขาก็แบบเฮ้ยมันชัดเจนดีแล้วมันดูแบบไม่ยากอะนะคะ
เด็กๆก็คือเก่งมาก
จริงแล้วคำนี้คือหล่อมาก
อืม
ฉันงงเลยคือว่า
มีแค่ปีกอะแต่กรีดอะ
โอ้
<laughs> งงมาก
แค่ปีกอะคือเปิดมาฉันเห็นแค่ปีกฉันก็กรี๊ดแล้วฉันรู้สึกว่ามันแบบมันดีมากแล้วที่น้อง Hyunsuk ถอดเสื้อใช่ปะแล้วมีปีกสีขาวอะแค่น้องหันมาคือแบบ
อ๋อ กรีดอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้คือตายแล้วอะแค่นั้นคือก็ตายแล้วอะแล้วก็มีตอนที่น้องแบบเหมือนห้อยหัวลงมาแล้วแบบ แบบมันลากๆตอนก่อนเข้าคุกนั้นคือแบบเฮ้ยอะไรอะแค่เหมือน
อ๋อ
feel แบบลากตัวน้องแค่ห้อยหัวแต่มันดูเซ็กซี่มากอะคืออะไรคือเก่งขนาดนั้นเราน้องแพร
อืม อืม
เอ็ม วี นี้
โอ
ผม้ยาวแล้วไปฟิตหุ่นมามีกงมีกล้ามลูกฉันโตแล้วโอ้โห
และสายตาจากเขาไม่ได้เลย
จริงคำนี้คือทุกคนแบบละสายตาไม่ได้เลยอะเพราะทุกคนคือเด่นเก๋แล้วก็แบบ
อ๋อ อืม ทุกคน
ดีใน way ของตัวเองอะอย่างน้อง
ใช่
Yonghee ก็คือแบบเหมือนครบคอนเซ็ปต์มาเลยเนาะเหมือนค่ายเขาวางแบบวาง character มาแล้วว่าคนนี้มา
อ่า
feel แบบ visual ของวง feel หน้าสวย feel แบบ
อ่า โอ้จะสวยอือหือ
เครื่องหน้าดีใช่เรายิ่งแบบเอาผีเสื้อมาไว้บนหน้าคือแบบอุ
โอ้้
ยเมคง makeup คือส่งมากคือหน้าสวยมากเครื่องหน้าคือแบบดีเวอร์เลิศเวอร์อลังการนะคะทุกคนแล้วก็อีกคนหนึ่งอะที่ผมแดงอะเราไม่มั่นใจว่าชื่อ
ยอะไรอย่างนั้น อืม
Seunghun หรือเปล่าแต่คือแบบโอ้โหเจาะคิ้วเจาะหูอะไรนั่นอะไม่มั่นใจว่าเจาะคิ้วหรือเปล่าแต่แบบ
อืม อืม
ฉันเห็นแบบ oh my god
โฟกัสสีผมคือแบบโอ้โหย
ฉันจะร้องไห้กับความกร้าวใจใดๆนั้น
เนาะ
เกินไปไหมกับคำนี้ของ CIX นะคะ สี่ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า สี่ร้อยห้าสิบแปด นี้มันหมายถึงอะไร
อ๋อใช่
ก็อยากรู้อยู่เหมือนกันเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราแบบสงสัยชื่อเพลงมากว่า สี่ห้าแปด เนี่ย
อืม
มันแปลว่าอะไรเราก็เลยได้ไป search Google มานะคะทุกคนดูจากหลายๆเว็บแล้วเนี่ยอืมไอ้สี่ห้าแปด เนี่ยมันสามารถแปลมันมันเป็นเลขของเทวดาได้ด้วย ซึ่งมันสื่อถึงเทวดาซึ่งใน
ใช่
เอ็ม วี เนี้ยมันก็มีความแบบ feel เทพ feel เทวดาอยู่นะ
เป็นเทวดาเออ
แล้วในเนื้อเพลงมันก็มีคำว่า Ferrari อยู่ในเนื้อเพลงท่อน
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นท่อนฮุกด้วย ซึ่งเราก็ไปเจอมาอีกอย่างหนึ่งว่า สี่ห้าแปด เนี่ยก็เป็นชื่อรถของ Ferrari เหมือนกัน
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นชื่อรุ่นรถหรือว่าเป็นอะไร แต่ว่ามันเป็น Ferrari สี่ห้าแปดอะซึ่งมันแบบ เฮ้ย มันเป็นแบบมันเหมือนถูกคิดมาแล้วอะแล้วก็ สี่ห้าแปด อีกความหมายหนึ่งเหมือนกัน ก็คือที่เราไป search มาเราเจอคือมันแปลว่าแบบ I love you ใดๆ
I love you แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องดูในเนื้อเพลงด้วยว่า
ใช่ว่ามันจะสื่อไปทางไหนมากกว่ากันซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่าน่าจะแบบรวมๆเอาทุกความหมายมาแบบแต่งเป็นเพลงแล้วก็สื่อถึงใน
มันสื่อไป อืม อ่า
เอ็ม วี ด้วยเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีครบทั้ง Ferrari ในเนื้อเพลง แล้วก็มีทั้งแบบให้ feel เทวดาอยู่ในตัวเอ็ม
เออ
วีด้วยความปีกความอะไรใดๆนะคะทุกคนเราก็ต้องแบบ
ใช่ อืม
รอผู้ที่แบบเป็นแฟนคลับของ CIX มาแบบมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนแล้วมันแบบเชื่อมต่อกับ เอ็ม วี เก่าๆยังไงบ้างเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็อยากรู้
อ่า
story ของ เอ็ม วี นี้เหมือนกันเพราะมันน่าสนใจมากแล้วก็เผื่อแบบแฟนคลับของ
อืม
CIX บางคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วแบบอยากรู้แต่ก็ไม่เข้าใจความหมายของ เอ็ม วีเหมือนกันเนี่ยก็จะได้แบบมาเข้าใจร่วมกันว่าโอเค
อ่า
เอ็ม วี กับเนื้อเพลงเนี่ยมันต้องการจะสื่อไปใน way นี้นะคะทุกคนเราจะได้แบบสนุกกับการแบบฟังเพลงแล้วก็ปั่น M ปั่น
อืม
เอ็ม วี ปั่นวิวมากขึ้นนะคะทุกคนเอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำ reaction ของเราทั้งสองคนห้องซ่อนติ่งเนาะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามผลงานของน้องๆ CIX ด้วยนะคะทุกคนต้องบอกเลยว่า comeback นี้ก็คือแบบจัดเต็มเน้นๆคุณภาพจริงๆเอ็ม
อืม
วี ก็คือไม่มีอะไรเลยแต่ว่าน้องๆเอาอยู่มากเราเล่าเรื่องแบบเก่งมากรู้สึกว่าชอบ
มากใช่
เอ็ม วี นี้มากไม่มีอะไรแต่รู้สึกว่ามัน art อะนะคะทุกคนแล้วเพลงก็ค่อนข้างดีชอบท่อนฮุกมากนะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆ
อืม
CIX กันด้วยนะคะแล้วก็ติดตามพวกเราห้องซ่อนติ่งด้วย วันนี้พวกเราทั้งสองคนห้องซ่อนติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย